สวัสดีครับ ผมคือคาซัคสถานนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox นะครับผม ใช่ครับ Roblox ส่วนจักรวรรดิญี่ปุ่นแล้วก็ไทยมันก็ไปสลบแล้วนะครับ เสียงอะไรวะ แล้วเพื่อนทางสีก็ตายไปด้วยครับ ก็ไม่ต้องสงสัย เอาละครับ วันนี้จะมาเล่น Murder ครับ เออ ดังไปไหมอะ น่าดังไปหรือมั้ง ได้เป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ต้องแปลกใจ กันธรรมดาธรรมดา จริงๆมีอีกอันนะครับผม อีกอันอัพเลเวลจนตันแล้ว ไม่ใช่ดิ มันไม่มีเลเวลด้วย อัพของจนเยอะหมดแล้ว อันนี้มาคนละ map กัน ว้า อย่ามาหากู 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 ถ้าแดกก็ขออภัยครับ อย่ามาหากู อ้าว เข้ามาทำไมเนี่ย อ๋อ อะไรประมาณว่าอย่าเข้าตามอะไรประมาณนี้หรอ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้ามา อัดวิดีโออยู่เพื่อน ไม่ต้องเข้ามา มันจะพิมพ์อะไรกูรู้นะ เชิญกูอ่ะ ไม่ต้อง เราจะมาดูกันว่าใครจะได้เป็น murder ผมจะสักประมาณ 2-3 ครั้งนะครับผม อันนี้แฮกป่ะ เคยเจอเหตุการณ์อะไรประมาณนี้มาสองสามรอบแล้วอะ No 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 ฉันจะพิมพ์ไปว่า อัดวิดีโออยู่ เอาจริงๆก็เขียนแค่ว่าอัดอยู่ก็ได้ เพราะผมก็เตือนที่ไปแล้ว เมื่อกี้มันพิมพ์ว่าอะไรนะ อัดอยู่ โอเค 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 เอาละ สักประมาณสามรอบนะครับ คลิปนี้มียาวแน่ อ้าวเสื้อใน ปกติไม่ค่อยได้เห็นเสื้อในเลยฮะ ชุดมะพร้าวบังหมด ขอถ่ายได้ไหม ได้ เดี๋ยวนะ โอเค แล้วมึงไม่ต้องโทรมาด้วยเพื่อน เมื่อกี้เป็นอะไรนะ อ๋อ เป็นผู้บริสุทธิ์ อะ ไม่ถึง 3 วิ อะไรอะ ไม่ถึง 3 วิเลย โอ้ คืออะไรอะ ไม่ถึง 3 วิเลย นายอำเภอ NAMHOM 72 โอ้ แสดงว่าผมก็สามารถอัดได้อีกแค่เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับผม เล่นได้อีกแค่หนึ่งครั้ง เพราะอย่าลืม ผมจะเล่นประมาณสามครั้ง และเสียไปแล้วครั้งหนึ่ง คาซัคสถานจะไม่ทนนะครับ เพราะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน จะไปนอน จะไปนอนแล้ว คาซัคสถานจะไม่ไหวแล้ว เนี่ย มาครับ ไม่อยากเล่นเลยนะ ฆาตกรนะ อยากเล่นเป็นผู้บริสุทธิ์มากกว่า คือถ้าผมตายก็คือเสียเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โดนกูปาดคอแล้ว โดนกูปาดคอแล้วพวก โดนปาดแล้ว โดนปาดแล้ว โดนปาด นานๆทีจะได้อัดวิดีโอ ครับ คาซัคสถานไม่ไหวแล้ว ขอไปนอนก่อน ส่วนผมนะครับผม ก็ไปแล้ว ขอไปนอนก่อน ไม่ไหวแล้ว